ถึงว่าการทำบุญกับผู้ที่มีศีลเท่านั้นจะได้บุญมากได้พลานิสงส์มากมายก่ายกองจนประมาณไม่ได้ แม้แต่หลวงปู่เทศเทศดังสีนี่มีคนถาม ตลอดตลอดถามด้วยองค์ท่านก็ตอบคำเดิม องค์ท่านก็ตอบคำเดิมเพราะธรรมวินัยมีอย่างนั้น ทำบุญกับคนทุกข์ ตกทุกข์ได้ยากตกระกรรมลำบากไม่มีที่จะกิน ช่วยชีวิตคน อย่างนี้ได้บุญมากได้พลานิสงส์มากกว่าทำบุญกับพระ ใช่ไหม หลวงปู่เทศได้ดังสีไม่ได้ตอบว่าทำบุญให้พระ พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้บัญญัติอย่างนั้น หลวงปู่เทศได้ดังสีจึงตอบเป็นกลางๆว่า ทำบุญกับผู้มีศีลเท่านั้นที่จะได้บุญมากได้พลานิสงส์มาก พอเลยนึกถึงตอนพ่อว่าอ๋อผู้มีศีลไม่ได้เกี่ยวกับว่าพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกานั่น ผู้ที่มีศีลห้าที่สมบูรณ์บริบูรณ์นั่นมีความมีหิริความละอายแก่ใจโอตตัปปะความเกรงกลัวสะดุ้งต่อบาปผู้นั้นย่อมมีศีลเป็นหนึ่งในจำนวนที่บอกว่าทำบุญกับผู้นี้ได้บุญมากได้ผลานิสงส์มากนั่นลงตรงนั้นนะ แม่ชีพระขาวผู้ถือศีลแปดเป็นผู้ที่เคร่งในศีลเป็นผู้ผู้เป็นผู้ที่สำรวมกายสำรวมวาจารวมใจแล้วทำบุญกับผู้นี้ก็เป็นผู้ที่ได้บุญมากได้ผลานิสงส์มาก สามเณรถือศีลสิบเป็นผู้เคร่งในศีลไม่ด่างพร้อยด้วยคุณศีลคุณธรรมด้วยกิริยาท่าทางด้วยกายวาจาใจของสามเณร ถ้าได้ทำบุญกับผู้นี้ก็ได้บุญมากได้ผลานิสงส์มาก พระศีลสองร้อยยี่สิบเอ็ดข้อไม่ได้ด่างพร้อย เป็นผู้ที่มีหิริความละอายแก่ใจอยู่ตลอดตลอดโอตตัปปะความเกรงกลัวสะดุ้งต่อบาปอกุศลอยู่ตลอด เป็นผู้ที่ใฝ่ใจในมหาบุญมหากุศลในการที่จะเดินทางเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลเข้าสู่มรรคผลนิพพานในปัจจุบัน คือเป็นที่แน่ใจตายใจไม่สงสัยอีกคือไม่สงสัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไม่สงสัยเรื่องนรกเรื่องสวรรค์ไม่สงสัยเรื่องมรรคผลพระนิพพานนั่นว่าเป็นของแท้ ถ้าทำบุญกับพระ กลุ่มนี้ ผู้นั้นก็ได้บุญมากได้พระอานิสงส์มากมายกายกองกว่าผู้ที่มีศีลห้า เพราะว่าความบริสุทธิ์ด้วยศีล ศีลก็คือคุณงามความดี คุณงามความดีห้าข้อคุณงามความดีแปดข้อคุณงามความดีสิบข้อคุณงามความดีสองร้อยยี่สิบเอ็ดข้อ จากนั้นพระผู้ที่เคร่งในศีลผู้ที่หวังมรรคหวังผลอยู่เมื่อ ไปทำบุญกับพระกลุ่มนี้ผู้นั้นจึงได้บุญมากได้พระอานิสงส์มากแต่ถ้าพระกลุ่มนี้นั่นไม่ทรงธรรมทรงวินัย ทรงใจเปรตใจผีใจนรกมหาเวจี ทำบุญร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งแสนครั้งก็เปล่าประโยชน์เหมือนตักน้ำรดต่อที่ตายสนิท ไม่มีวันที่ ต้นไม้ต้นนั้นตอไม้นั้นจะงอกงาม ออกดอกออกผลให้ได้อยู่ให้ได้กินอย่างผาสุกเย็นใจได้เลย เพราะว่าเป็นตอไม้ที่ตายแล้วสนิทเหมือนกับ รดน้ำต้นตาลตาลที่มันยอดด้วนหรือต้นตาลที่ถูกตัดแล้วไม่มีคำว่าที่จะงอกงามขึ้นมา นี่ ฉันใดก็ฉันนั้นพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้อ๋อมันเป็นอย่างนั้น เราก็เรียกว่า ทำบุญกับผู้ที่ยากไร้เข็ญใจตกทุกข์ได้ยากตกระกรรมลำบากจะเป็นจะตายไม่มีจะอยู่จะกินผู้นั้น เราทำบุญกับผู้นั้นเราจะได้บุญมากได้ผลอานิสงส์มากพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติก็ไม่ได้บัญญัติว่ากับพระกับสมณะ บัญญัติผู้มีศีล เราก็เอาผู้มีศีลตัวนี้วางเป็นกลางทั้งพระทั้งสมณะนั่นทั้งบาตุปติกาแม่ชีผ้าขาวไล่ลงมาไล่ลงมาก็เปรียบลักษณะเปรียบเปรยผู้มีศีลเท่านั้นนั่นสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจอยู่ เมื่อเรามาทำบุญเราก็อิ่มเอิบนั่น ความสุขชุ่มเย็นในใจ ไม่ได้ระแวงสงสัยว่า บุคคลนี้จะทำร้ายเรานั่นไม่ได้ระแวงสงสัยเลยว่าผู้นี้จะทำให้เราต้องตกระกำลำบากตกทุกข์ได้ยากต่อไปทำบุญแล้วมันมีความสุขชุ่มเย็นเออใช่ ตัวนี้ต่างหากที่ได้บุญมากได้ผลานิสงส์มาก นั่นเพราะว่าผู้นี้ก็บริสุทธิ์ด้วยศีลอุบาสกอุบาสิกาก็บริสุทธิ์ด้วยศีล แม่ชีพระขาวก็บริสุทธิ์ด้วยศีลสามเณรก็บริสุทธิ์ด้วยศีลพระก็บริสุทธิ์ด้วยศีลนั่น ศีลนี้จึงบริสุทธิ์ ศีลบริสุทธินี่สมาธิบริสุทธิ ปัญญาบริสุทธิจริงโอ้ความบริสุทธิ์ของศีลความบริสุทธิ์ของสมาธิความบริสุทธิ์ของปัญญา ทีนี้ท่านทำบุญกุศลกับกลุ่มนี้ ไม่ได้เลือกว่าจะเป็นพระ เป็นแม่ชีพระขาวบาตุติกา หรือ ผู้ที่เป็นฤาษีชีไพร ถ้าบริสุทธิ์ได้ศีลก็ได้บุญมากได้พระอานิสงส์มากกับบุคคลกลุ่มนั้น แต่ถ้าเหมือนภาพที่เห็น